สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมาสาธิตวิธีการวิเคราะห์พื้นผิว ขั้นตอนแรกให้เปิดโปรแกรม ArcMap การสร้างเส้นคอนทัวร์วิธีที่หนึ่ง เปิดชั้นข้อมูล ไอ ดี ดับเบิลยู ขึ้นมา แล้วเปลี่ยนสี คลิกที่ Customize Toolbar ทรี ดี Analyze คลิกที่เครื่องมือ Create Contour คลิกพื้นที่ตามต้องการ ก็จะได้ดังนี้นะคะ ต่อไปวิธีที่สอง ไปที่ Arc Toolbox ทรี ดี Analyze Analyze Tool Raster Surface Contour ที่ช่อง Input Raster เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู ช่อง Output เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บข้อมูลและตั้งชื่อ ช่อง Contour Interval ให้ใส่ช่วงความห่างของเส้นชั้นความสูง กดโอเค แล้วตกแต่งสีตามต้องการค่ะ ต่อไปการวิเคราะห์การมองเห็น ใช้เครื่องมือ Create Line of Sight จากนั้นคลิกที่จุดที่ต้องการ เป็นต้นทางและปลายทาง จะปรากฏเส้นตรงขึ้นมา สีแดงหมายถึงมองไม่สามารถมองเห็นได้ สีเขียวมองมองเห็นได้ จุดน้ำเงินคือสิ่งกีดขวางนะคะ ต่อไปการวิเคราะห์ทิศทางการไหล ให้ใช้เครื่องมือ Create Steepest Path จากนั้นคลิกที่จุดที่ต้องการทราบทิศทางการไหล ก็จะได้ดังรูปค่ะ ต่อไป การแสดงภาพตัดขวาง ให้ใช้เครื่องมือ Interpolate Line คลิกที่จุดเริ่มต้นและดับเบิลคลิกที่จุดสุดท้าย จากนั้นคลิกเครื่องมือ Create Profile Graph จะแสดงกราฟขึ้นมา ต่อไป เป็นการหาความลาดชัน แบบที่หนึ่ง ผลลัพธ์เป็นค่าดีกรี ให้ไปที่ Arc Toolbox ทรี ดี Analyze Tool Raster Surface Slope ที่ช่อง Input Raster เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู ช่อง Output เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บข้อมูลแล้วตั้งชื่อ ช่อง Output Measurement ให้เลือก Degree กดโอเค ค่า slope ต้องเป็นองศานะคะ ต่อไปแบบที่สอง ผลลัพธ์เป็นค่าเปอร์เซ็นต์ ไปที่ Arc Toolbox ทรี ดี Analyze Tool Raster Surface Slope ช่อง Input Raster เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู ช่อง Output เลือกโฟลเดอร์ที่เก็บข้อมูลและตั้งชื่อ ช่อง Output Measurement ให้เลือกเปอร์เซ็นต์ underscore line กดโอเค จะได้ slope เป็นค่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ต่อไป การวิเคราะห์ทิศทางการหันเหของความลาดชัน ไปที่ Arc Toolbox ทรี ดี Analyze Tool Raster Surface เลือก Aspect ช่อง Input Raster ให้เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู ช่อง Output ให้เลือกโฟลเดอร์ที่เก็บข้อมูล จากนั้นกดโอเค พื้นที่น่าจะมีค่าเป็นลบหนึ่งเสมอนะคะ ต่อไป การวิเคราะห์การตกกระทบของแสง ไปที่ Arc Toolbox ทรี ดี Analyze Tool Raster Surface เลือก Hillshade ที่ช่อง Input Raster เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู ช่อง Output เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บข้อมูล แล้วตั้งชื่อ ช่อง Azimuth และ Altitude ให้เครื่องตั้งเป็นมาตรฐาน จากนั้นกดโอเค จะได้ค่าของแสงแทนระดับสีเทา จากสีดำจนถึงสีขาวนะคะ ต่อไปการวิเคราะห์พื้นที่การมองเห็น ให้สร้างจุดขึ้นมาโดยการดิจิไตซ์หนึ่งจุด ไปที่ Arc Toolbox ทรี ดี Analyze Tool Raster Surface เลือก View Shade ที่ช่อง Input Raster เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู ช่อง Input Point เลือก Point ช่อง Output ให้เลือกโฟลเดอร์จะเก็บข้อมูลและตั้งชื่อ จากนั้นกดโอเค จะได้ผลลัพธ์ การวิเคราะห์พื้นที่การมองเห็นเป็นสีชมพู เป็นหมายถึงพื้นที่ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ ส่วนสีเขียวคือมองเห็นได้ ต่อไป การประมาณปริมาตรในการขุดและถมที่ เปิดข้อมูล dem before dot tif และ dem after dot tif จากนั้นไปที่ ArcToolbox ทรี ดี Analyze Tool Raster Surface เลือก Cut Fill ช่อง Input Before ให้ใส่ข้อมูลก่อนหน้า ช่อง Input After ให้ใส่ข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงไป ช่อง Output ให้เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บข้อมูลแล้วตั้งชื่อ จากนั้นกดโอเค ก็จะได้ผลลัพธ์การประมาณปริมาตรในการขุดถมที่บริเวณเป็นสีแดงหมาย เป็นบริเวณที่สูญเสียไปหรือถูกขุดออกไปนะคะ สีเทาเป็นบริเวณที่ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง สีน้ำเงินเป็นบริเวณที่เพิ่มขึ้นมาหรือเกิดการทับถม